สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัตตี้นะคะ วันนี้นัทจะมาแนะนำอุปกรณ์จัดเก็บยกย้ายของแบรนด์เรานะคะ แบรนด์เรานะคะมีชื่อเรียกว่า ROCKMAN สินค้าของเรานะคะ จะนำเข้าจากประเทศจีนค่ะ อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปดูสินค้าตัวแรกกันเลยนะคะ ตามนั้นมาเลยค่ะ
Let's go.
ตัวนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าแฮนด์เครนหรือว่ารถลากนะคะ ก็คือใช้ลากพาเลทนะคะ จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะคะ จะมีขนาดเริ่มต้นที่ สอง ตัน สอง ตันครึ่ง สาม ตัน แล้วก็ ห้า ตันค่ะ รถลากนะคะจะมีล้ออยู่สองประเภทนะคะ ก็คือล้อสีขาวกับล้อสีแดงนะคะ ล้อสีแดงเขาจะเรียกว่าล้อโพลีนะคะ ล้อสีขาวจะเรียกว่าล้อไนลอน ล้อสีขาวนะคะ จะใช้กับพื้นที่ขรุขระเช่นพื้นปูนอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนล้อแดงก็คือจะใช้พื้นที่เรียบๆที่ พื้นที่จะไม่ให้พื้นเป็นรอยอะค่ะ เดี๋ยวนะจะพาไปดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
Let's go.
สินค้าตัวนี้นะคะ ขนาด สองจุดห้า ตันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ก่อนแวตนะคะ วันนี้นัทไม่ขาย นัทจะขายในราคา เจ็ดพันห้าร้อย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะโปรดติดต่อรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้นัทขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย